สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชม ช่วงรายการ อุทยานคนดีจากสถานีวิทยุเสียงสันติทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับในตอนที่ผ่านมาผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะว่า บทสรุปนะครับของคนที่คิดดีเนียดดีทำดีเนี่ยนะครับแล้วก็เอางานเอาอามันอิบาดะห์ของเขาเนี่ยไปตะวัสซุลไปเป็นสื่อกลางในการที่จะไป นำเสนอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับอามันอิบาดะห์เนี่ยนะครับ เ, เพื่อที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับอามันอิบาดะห์สามคนที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องไปเนี่ยนะครับจากหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเอาไว้เนี่ยก็คือเป็นสามคนที่ไม่ได้เอางานของคนอื่นไปตะวัดซุลเลย นะครับพี่น้องอาจจะเคยได้ยินอัตตะวัดซุลตะวัดซุลนะ คนก่อนๆมักจะพูดเรื่องตะวัดซุลบางคนเรียกมีดูอาตะวัดซุลเลยคนคองๆนะครับแต่นี้ว่าสามเรื่องเรื่องตะวัดซุลเนี่ยนะครับก็คือแปลว่าการหาสื่อกลางนะพี่น้องฟังแบบง่ายๆนะครับว่าตะวัดซุลแปลว่าการหาสื่อกลางเนี่ยไอ้การหาสื่อกลางนะไม่ใช่แปลว่าเราอยากจะไปหานายกนายกรัฐมนตรีแต่เราก็ต้องไปหาอะไรไปหาเลขา ก่อน ไปบอกกับเลขาไปยื่นหนังสือ เนี่ยอันนั้นมันเป็นเรื่องของสื่อกลางในเรื่องของสังคมแน่นอนตามระเบียบของสังคมอยากจะไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนอยากจะไปหาผู้อำนวยการเขตมีใครที่ระดับรองจากนั้นเราก็ไปหาอันนี้ไปหาสื่อเพื่อที่จะให้เขาไปติดต่อประสานงานให้ แต่ว่าเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ เรากลับไปเอาเรื่องกิจการเอางานของเราเนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่า เออเราเราจะไปบอกกับอัลลอฮ์เราเนี่ยไม่ดีเราก็ต้องไปหาคนอื่นที่ดีกว่าเรานะครับดูสิเขาจะเข้าหานายกเนี่ยอยู่อยู่ดีๆเดินเข้าไปใครก็ให้เข้า อย่างเนี้ยนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไปเอางานของอัลลอฮ์เนี่ยเอางานของมนุษย์เนี่ยไปเปรียบเทียบนะมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ นะอัลลอฮฺตะอาลาทรงรับรู้รับฟังทรงได้ยินทรงเห็นทรงพิจารณาทั้งหมดเลยในเรื่องราวต่างๆของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะไปหาสื่อกลางเนี่ยหายังไงหาเอางานในตัวของเราที่ดีๆนี่แหละแล้วก็บอกกับอัลลอฮ์ ถ้ายังไม่มีทำไง อยากจะขอดุอาอ่านอัลกุรอาน นะครับ ยังไม่มีทำยังไงละหมาดซุนนะห์ต่างๆที่เป็นซุนนะห์นะครับอ่ะละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรละหมาดเนี่ยอามันที่ดีๆเนี่ยแล้วก็ขอดุอาเอางานต่างๆเหล่านี้ที่เราทำแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ นั้นเรากำลังมองพลาดนะครับว่า เราต้องมีสื่อที่จะไปหาอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่ดีแล้วเราก็ต้องเอาไปเอาไปหาคนอื่นกำลังเอาเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเรื่องของมนุษย์แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้อง นะครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้องเลยนะพอเวลาเราอ่านหะดีษบทนี้ที่เชคอุซัยมีนบอกว่าฟะตะบิรูที่ยกอายะห์กุรอานอ่านมาเนี่ยนะครับว่าฟะตะบิรูยาอูยาอูลิลอับซอรนะครับฟะตะบิรูยาอูลิลอัลบาบให้พิจารณาดูให้หาข้อคิดนะให้ให้ได้อะไรข้อคิดวิทยาปัญญาจากสิ่งที่เราได้อ่านได้รู้ไปเนี่ยเพราะนั้นในหะดีษบทเนี่ยนะมีไหมว่าไปขอเอา ไปขอไปพึ่งคนอื่น ให้คนอื่นช่วยขอให้หน่อย ที่เขาตายไปแล้วอ่ะ นะครับ ไปที่กูโบ ไปขอหน่อย อ่าให้ให้ให้ไปบอกกับเจ้าของกูโบเนี่ยให้ช่วยขอลูกให้หน่อยไปขอกูโบให้ช่วยอะไรขอริสกีให้หน่อย นะครับนี่สามคนเนี่ยเป็นสามคนที่อะไรเจอวิกฤตที่เอาจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยพอเสร็จแล้วถามว่าไปขอกับใครที่ไหนได้ออกไปขอกับกูโบไหนได้ไหมไม่ได้พิจารณากันเถอะพวกเราคุยกันพิจารณากันเถอะพวกเราว่าใครมีงานอะไรที่ไม่ดีใครใครมีงานอะไรที่ดีเอาไปเสนอกับอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้ด้วยเหตุนี้นะครับที่ท่านเชคอุซัยมีนเนี่ยนะครับได้ยกอายะห์อัลกุรอานมาเนี่ยนะครับที่บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้พวกเราเนี่ยใช้สติปัญญา ใช้ให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยนะครับปัญญาของเราเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลและที่สำคัญที่สุดเลยคนที่มีปัญญาเท่านั้นที่จะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะอยู่ภายใต้ตักลีฟของอัลลอฮ์คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ คนบ้าบอเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนต้องบวชไหม ไม่ต้องบวช นะครับ ต้องละหมาดไหม พูดพูด วกไปวนมาไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยต้องละหมาดไม่ต้องละหมาด นักวิชาการฟิกจึงบอกว่าอัลอักลุมาอะไรมานาตุนนะลิตตักลีฟ สติปัญญาเนี่ยเป็นมานาตเป็นจุดที่จะให้เราทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในตักลีฟในคำบังคับใช้ของอัลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ได้ไหม นะครับ ละหมาดลงมาทั่วหมดเลย นะครับยืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ให้นอนนอนแล้วยังควบคุมสติปัญญายังอยู่สมองยังอยู่ยังคิดนู่นคิดนี่อยู่คิดได้อยู่เนี่ยก็ต้องละหมาด แต่ถ้าไม่รู้อะไรแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องละหมาดแล้วปัญญามันหมดไปแล้วคิดอะไรไม่ได้แล้วพูดจาอะไรเลอะเทอะไปแล้วเนี่ยไม่ต้องแล้วอัลเลาะห์ไม่เอาไม่เอาโทษอะไรแล้ว เชกเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเดินได้ไปไหนได้ก็แล้วแต่แต่คิดอะไรไม่ได้ นะครับ มีเงินล้านหนึ่งใช้สามวันหมด อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ไม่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 มีไม่รู้อะไรเลยหรือว่าเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนไม่ได้ทำอะไรอันนี้อัลลอฮ์ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเพราะว่าอะไรสติปัญญาเนี่ยไม่มี นะครับมี แต่ว่าอะไรคิดอะไรไม่ได้ ใช้อะไรไม่ได้เลอะเทอะเปื้อนไปเลอะลืมเลือนไปจำกินแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้กิน นะครับอ่าไอคนนี้ก็บอกว่าเป็นคนนั้นไอคนนั้นบอกว่าเป็นคนนี้ เรียกอยู่อย่างเงี้ยแบบนี้อัลลอฮ์ไม่ได้เอาอะไรกับเขาแล้วเพราะฉะนั้น อายะอัลกุรอานหลายอายะที่เรียกร้องให้เราใช้สติปัญญา เพราะอะไรอ่ะเราจะได้หลุดรอดพ้นจากการล่อลวงของชัยฏอนมารร้ายคำว่าใช้สติปัญญาในที่นี้เนี่ยให้คิด นะครับแต่ว่าไม่ได้คิดในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้ใช้ นะครับศาสนาไม่ได้มีให้คิดไอ้นู่นก็ดีเว้ยนี่ก็ดีเว้ยนั่นก็ดีเว้ยเอามาทำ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 ของดีทั้งนั้นแหละ ให้ทำ แต่ว่าไม่ได้มีแบบอย่างเราก็ทำไม่ได้ นะครับแต่ว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้คิดที่เชคอุซัยมีนเอาหะดีษบทนี้มาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาอายะนี้เนี่ยมาประกอบเนี่ยนะครับมาแปะเอาไว้ว่าเราต้องใช้สติปัญญาเนี่ยเขาคือให้เราคิดเราได้คิดอะไรอ่ะคิดว่าเวลาเราจะตะวัดซุนเนี่ยไม่ใช่ไปตะวัดซุนกับคนอื่น ไม่ได้ไปตะวัดซุนเอาสื่อกลางเอางานของคนอื่นไปตะวัดซุนกับอัลลอฮ์ให้เอาใครเอางานของเรา เอาสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราที่เราทำเนี่ยตรงไหนที่มันบริสุทธิ์ใจโอ้อัลลอฮ์จ๋าขออัลลอฮ์รับเลยเหอะเนี่ยงานของฉันเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์รับแล้วเนี่ยนะงานนี้เป็นงานบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ฉันขออะไรขอให้อัลลอฮ์รับดุอาของฉันด้วยนี่ไง ฟะตะบิรูยาอูลิลอัลบาบฟะตะบิรูยาอูลิลอับซอรด้วยเหตุนี้นะครับเชคแกเลยเอาอายะอัลกุรอานเนี่ย มาพูด ให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาเพราะสติปัญญาใช่ไหมที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะ ขึ้นไปนะครับ ไปดูบนอะไรบนระบบจักรวาลต่างๆนะครับส่งดาวเทียมขึ้นไปยิงดาวเทียมขึ้นไปอยู่นอกโลกก็มองเห็นนะครับอ่าคนอยู่ตรงนี้นั่งมองตรงนี้เห็นหรืออยู่ในโลกเดียวกันอยู่ประเทศหนึ่งมองเห็นอีกประเทศหนึ่งนะครับนี่ปัญญาของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านั่งอยู่ตรงนี้ พี่น้องได้ยินเสียงอยู่เนี่ยนะครับอ่าพูดเอาไว้เก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วปัญญาของมนุษย์ที่ทำนะครับมีทั้งกล้องวงจรปิดมีทั้งกล้องที่บันทึกเอาไว้บันทึกเทปเอาไว้สติปัญญาของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับเรือที่ลอยอยู่ในทะเล เป็นเหล็กเป็นแท่งๆเป็นเหล็กเป็นท่อนๆลำหนึ่งเนี่ยกี่ตันนะครับ นั่นสามารถที่จะลอยน้ำได้นะใครปัญญาของมนุษย์ เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยนะครับลำหนึ่งกี่ตันที่จะบินจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งแล้วก็เอาคนไปได้อีกกี่ร้อยคนเอาสัมภาระไปได้อีกกี่ร้อยกี่พันกิโลนะ ที่มันลอยละล่องไปอยู่บนอากาศนะนั่นอะไรนะปัญญาของมนุษย์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ นะครับเพราะฉะนั้นอายะอัลกุรอานจึงใช้ให้เราเนี่ยใช้สติปัญญาเนี่ยอย่างมากมายเลยแล้วก็เห็นคุณค่าของสติปัญญายิ่งไปกว่านั้นใครก็ตามที่คิดที่จะทำลายล้างสติปัญญาเอาสิ่งอื่นมาครอบงำสติปัญญาเนี่ยให้เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ให้เป็นคนที่ที่คิดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปัญญามีแต่ว่าเหมือนกับคนไม่มีปัญญาไม่มีสมองนะครับเดินเลอะเทอะไปไม่รู้เรื่องเข้าบ้านนู้นกินบ้านนี้ขอบ้านนั้น อย่างนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮ์เอาโทษอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นอายะนี้ที่เชคอุซัยมินแกเอามาเนี่ยบอกว่าอะไรดูสิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเรื่องราวต่างๆมาให้พวกเราเนี่ยนะอัลลอฮ์ไม่ได้ไปเอาเรื่องเหนือฟ้า เรื่องนอกจักรวาลมาให้เราเลยอัลลอฮ์อินนะฟีคอลกิสซามาวาติวันอัร แท้ที่จริง ในการรังสรรค์ฟากฟ้า และผืนแผ่นดิน อยู่ที่ไหนพี่น้อง ประเทศอาหรับมีไหมฟ้ามี แผ่นดินมีไหมมี ประเทศจีนมีไหมฟ้ามีแผ่นดินมีไหมมีมีทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ยกนิทัศน์อุทาหรณ์มาเพื่อที่จะให้เราใช้สมองเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าให้ใช้สติปัญญาเฉพาะคนในพื้นที่เดียวภูมิประเทศเดียวนะครับในโซนเดียวของโลกนี้เปล่าหมดเลยทั่วทั้งโลกเลยอัลลอฮ์บอกว่าคนที่มีพระองค์ทรงสร้างมาเนี่ยให้มีสติปัญญาเพราะฉะนั้น ฟ้าแผ่นดินมีทั่วโลกก็บอกว่าให้ดูว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างฟากฟ้ารังสรรค์ฟากฟ้ารังสรรค์ผืนแผ่นดินมาวักติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์ และ การสลับสับเปลี่ยนของกลางคืนกับกลางวัน เดี๋ยวกลางวันมากลางคืนหาย อยู่ไปในอีก หกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเห็นไหม มืดไปอีกแล้ว กลางวันแจ้งๆอยู่ดีๆเนี่ยความมืดเข้ามาปกคลุมคุมอีกแล้วที่มันตะอากอบที่มันมันเรียกอะไรล่ะอย่าตะอากอบเนี่ยที่ที่มันสลับสับเปลี่ยนมาต่อกันเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวกลางวันหมุนอยู่อย่างเงี้ย ถ้าอัลลอฮ์ให้มีกลางวันอย่างเดียวไม่มีกลางคืนเป็นไง โลกเนี้ยและอัลลอฮ์ก็ถามเลยนะว่า คนคนที่อีมานทั้งหลายถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทำให้กลางวันเนี่ยมันยาวไปไม่มีกลางคืนเลยล่ะพวกแกจะมีเวลาพักผ่อนกันไหม หรือถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้มีกลางคืนอย่างเดียวไม่ต้องมีกลางวันล่ะพวกแกจะหาเวลาที่ไหนทำมาหากิน ต้องออกเกี่ยวข้าวออกกรีดยางกันตั้งแต่อะไรมืดตลอดเลย นะครับต้องทำมาหากินกันในกลางคืนในมืดตลอดไม่มีกลางวันเลยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไอการที่เดี๋ยวมีกลางวัน เดี๋ยวก็มีกลางคืนสลับสับเปลี่ยนเหล่านี้เนี่ยละอายาติลลิอุลิลอัลบาบ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงเครื่องหมายบ่งบอกถึงการมีเดชานุภาพของอัลลอฮ์ให้กับคนที่มีสมอง ให้กับคนที่มีสติปัญญา นะครับเพราะฉะนั้นใช้ใช้ต้องใช้ต้องใช้สมองนะครับ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวอัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮะกิยามะวะกูดาวะอะลายุนูบิฮิมวะยะตะฟักกะรูนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอาร์ดนะอัลลอฮ์ก็บอกว่าบรรดาผู้ซึ่งที่ยัซกุรูนัลลอฮ์พวกเขาซิกร รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่ายัซกุรูนัลลอฮ์เนี่ยนะครับ แปลว่ารำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลากิยามันไม่ว่าจะคิดถึงอัลลอฮ์พอเห็นเนี่ยนะไม่ว่าเดิน เห็นสิ่งต่างๆไปไปเห็นฟ้า อัลลอฮ์เนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ย ฝรั่งหัวดีหรือตุรกีหัวแดงมันเห็นมันมันมันสร้างเนี่ยมันต้องใช้เสาเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ เห็นไหมนี่อัลลอฮ์สร้างเสาไม่มีสักต้นหนึ่ง ใครเนี่ย กิยามันยัสกุรูนัลลอฮ์เนี่ยนะครับอายานี้เนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรไม่ได้แปลว่าอัลลซีนะยัสกุรูนัลลอฮ์แปลว่ามานั่งซิกรุลลอฮ์กัน นะครับลาอิลาฮะอิลลอฮ์กระโดดกระโจนโลดเต้นกันไม่ใช่นะครับพี่น้อง ไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นะ รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยจะรำลึกด้วยกับหัวใจได้รำลึกด้วยกับลิ้นก็ได้ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิอัลลอฮุอักบัรได้หรือรำลึกด้วยกับสมองก็ได้ เพราะว่าในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงสิ่งที่พระองค์ทรงรังสรรค์มาที่ไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้เลยฟ้าแผ่นดิน กลางวันกลางคืนเพราะฉะนั้น พอหลังจากนั้นอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซีนะยัซกุรูนัลลอฮะกิยามัน คนที่รำลึกพออ่านอายะนี้ไปแล้วเนี่ยนึกว่าเนี่ยเนี่ยดูสิกลางวันกลางคืนเพราะเวลากลางวันมากลางคืนมันไปอยู่ที่ไหนวะ มันพอเวลากลางคืนมากลางวันมันไปอยู่ที่ไหนวะ หรือบางประเทศเนี่ยมีอะไรเที่ยงคืนเที่ยงวัน เที่ยงคืนนะครับ มันมันมันอยู่ได้ยังไงวะนี่อัลลอฮีนะยัซกุรุนัลลอฮ์แปลว่าคิดแบบนี้ รำลึกแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งตีวงกันหรือว่ายืนมีมีคนนั่งอยู่ตรงกลางยืนอยู่ตรงกลางพี่น้องเห็นในในเอ่อ ในอะไรนะใน YouTube ไหม นะครับ ท่าแปลกๆเขาซิกเก็ตกับอัลลอฮ์ นะซิกเก็ตแบบนั้นเอามาจากไหน ถามว่าไปดูซิว่าเนี่ยอัลกุรอานอายะเนี่ยอัลลอฮ์ประทานมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับมีใครอธิบายซิกเก็ตแบบนั้นมั่ง ถึงเวลาต้องยืน อัลลอฮีนะยัซกุรูนัลลอฮ์กิยามันเอาอายะนี้ไปเป็นหลักฐานว่านี่ไงล่ะเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าต้องซิกเก็ตต้องต้องยืน อ่า วะกูอูดันซิกเก็ตต้องนั่งต้องมียืนแล้วก็ต้องมีนั่งพอมานั่งเสร็จแล้วยืนนะครับ มีใครไหมตัฟซีรกี่ร้อยยี่ห้อในในโลกใบนี้เนี่ยมีใครอธิบายแบบนี้บ้าง ว่าต้องต้องซิกเก็ตแบบนี้นะครับไฟเปิดไม่ได้ต้องปิดไฟ อย่างนี้เนี่ย นะครับ บอกว่าอะไรรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยว่าอาลายูนูบิฮิมแล้วก็แบบ นอนตะแคง ก็แปลว่าอะไรอัลลอฮ์เนี่ยเรานึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนึกถึงพระมหาเดชานุภาพของเราเนี่ยมันได้ทุกสภาพการไม่ว่าจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะนอนก็ได้ไปเจอต้นไม้แปลกๆเอ้ยต้นไม้ต้นนี้นี่เป็นยังไงเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาใบเดียวเนี่ยมีสี่สี ต้นเดียวมีสามสีใครเอาสีไปแต้มให้กับมันเฮ้ยไปเจอต้นพริกตายแล้วดูต้นพริกนี่ต้นขนาดนี้ดูมีลูกมีเม็ดเต็มไปหมดเลยรสชาติเผ็ดใครเอารสเผ็ดไปใส่ให้มันนี่อัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮ์ นะครับไปเจอมะเขือปลูกอยู่ใกล้กับพริกรดน้ำอันเดียวกันเนี่ยแต่มะเขือออกมาเป็นมะเขือพริกก็ออกมาเป็นพริก นะครับมะละกอก็ออกมาเป็นมะละกอปลูกอยู่ในร่องเดียวกันทั้งหมดเลยเนี่ยรดน้ำเดียวกันฝนตกมาเดียวกัน ทำไมมะละกอพริกไม่ออกมาลูกเหมือนมะละกอหรือมะละกอไม่ออกมาลูกเหมือนพริกนะครับไอ้ต้นใหญ่ออกลูกเล็กไอ้ต้นเล็กออกลูกใหญ่ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นี่อัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮ์ที่บรรดานักวิชาการตัฟซีรเขาบอกนะครับคิดถึงอัลลอฮ์ไม่ว่าจะยืนไม่ว่าจะนั่งไม่ว่าจะนอนตะแคงนะครับวะยะตะฟักกะรูนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์ แล้วเขาก็อะไรคิดถึงการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ตรงนี้เนี่ยนะครับในบริบทอายะนี้เนี่ยคำว่าซิกเกตในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามานั่งกะเตะกันอย่างเดียว นะครับแปลว่าอะไรล่ะคิด เห็นต้นมะกอกคิด เห็นฟักทองคิด เห็นมะละกอคิดซุบฮานัลลอฮ์ เห็นแตงโมซุบฮานัลลอฮ์เนี่ย ทำไมมันเป็นสีแดงวะเนี่ย เอาใครเอาสีไปใส่ให้ ไปถามเจ้าของที่เวลาปลูกแตงโมเวลารดน้ำน่ะเอาสีไปใส่ให้มันเหรอมันถึงได้แดง ไปไปไปสวนฟักทองไปถามเจ้าของซิว่าเอาสีเหลืองไปใส่ให้มันเหรอมันถึงได้เป็นสีเหลืองรสชาติมันถึงได้แตกต่างกัน มันมีหวานมันมีมัน นะครับอันนี้ยะตะฟักกะรูนแปลว่าคิด คิดแบบนี้นะครับ พอคิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะอะไรมีอัลลอฮ์องเดียวพอพอได้รู้ว่ามีอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเนี่ยเราไม่มีใครทำได้แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขอได้กับผู้ที่ทำได้แบบนี้อย่างเดียวเราจะไม่ไปยุ่งกับใครอย่างอื่นเลยนะครับทำไมล่ะมะละกออ่ะเอามะกอกนะครับต้นนิดนึงนะอ่ะต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยแต่ว่าออกลูกนิดนึง ไอ้พักฟักทองเนี่ยต้นนิดนึงแต่ออกลูกมาใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย คิดอันนี้คืออะไรยัสกุรูนัลลอฮ์พี่น้องครับเพราะอัลลอฮ์มาใช้ตอนหลังว่าอะไรวายาตะฟักการูนะ แล้วก็รำลึกนะคิดพิจารณาด้วยนะครับนั่งนอนเนี่ยให้ดูด้วยนะครับ วายาตะฟักการูนะฟีคอลกิสมาวาติวันอัดพิจารณาในการรังสรรค์ฟากฟ้าและผืนแผ่นดินของอัลลอฮ์หลังจากนั้นเขาจะกล่าวว่าร็อบบานามาคอลักตะฮาดาบาติลาซุบฮานะกะฟะกินาอาซาบันนารโอ้พระผู้อภิบาลของเราพระองค์ทรงสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้มาไม่ได้สร้างมาแบบไร้สาระเลยมหาบริสุทธิ์แด่ท่านขอพระองค์ทรงคุ้มครองปกป้องพวกเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิด เห็นไหมครับคิดแล้วจะปลอดภัยคิดแบบนี้ถึงจะปลอดภัยแต่ถ้าคิดอย่างอื่นคิดถ้าซิเกตเอาอายะนี้ไปแปลว่าซิเกตอย่างอื่นนะครับไม่มีแบบไม่มีอย่างมาซิเกตอันนี้ ลงท้ายอะไรฟะกีนาอาซาบันนาเราจะได้ปลอดภัยขอพระองค์ทรงคุ้มครองให้พวกเราเนี่ยปลอดภัยจากไฟนรกขอพี่น้องได้คิดใช้สติปัญญาเยอะๆนะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงชี้เอาไว้ให้เรามองให้เราดูนะรายการเอ่อเรื่องเล่าหรือว่ารายการอุทยานคนดีนะครับก็คงจะต้องขออนุญาตยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานสติปัญญาที่ชาญฉลาดให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้อยู่บนทางนำที่ถูกต้องตลอดไปวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม